มาหาหน่อไม้เด้อจ้าพี่น้องจ้ามาหาแหนงหน่อไม้จ้ายามฝนตกรินฝนตกปล่อยๆจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจฟ้าจ้า มากับพี่สาวจ้า มากับเจเตียนคนสวยค่ะพี่น้องจ้า <laughs> แบบว่ามันมียุงเด้อค่ะเด้อต้องห่อหน้าห่อตานะคะ เพราะว่าช่วงฝนตกรินนะคะ อยู่ในป่าเนาะค่ะเนาะตอนที่เจฟ้าหาอยู่นี่คือฝนตกรินไปปล่อยๆได้พี่น้องจ้ากลับมาหานะคะอาหน่อไม้อยู่ข้างสวนยางพี่สาวนะคะ มาหาสวนเข้าเจ้าลอดลวดน้ำมักจับเขามาพี่น้องเอ้ยนะคะ ความอยากได้เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะอยากได้หน่อไม้นี่นะคะ เอาไปต้มกินนะคะ พี่น้องเดี๋ยวเบิ้งกล้องหลังจ้าเอากล้องหลังกล้องหน้ามาแล้วบาทที่นี่เนาะค่ะเนาะ เจฟ้าก็สิมนเข้าไปได้ไปหาหักหน่อไม้จ้ะพี่น้อง มันจะเป็นแดงหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อฝนตกแน่นิดนึงนะคะ เจฟ้าก็ลืมใส่หมวกมานะคะ แบบว่ามันตกไปปล่อยเพราะไปอย่างมาอย่างนะคะ เจฟ้าก็เลยใส่เป็นเสื้อคลุมเอาแบบนี้นะคะ แต่ก็เพื่อแล้วนะคะกะหัวเปียกอยู่หน่อยนึงก็จะได้เป็นแบบนี้แหละค่ะ เป็นนอสูงเพิ่นเนาะค่ะเนาะนะคะ เพิ่นก็จะอยู่นะคะเฮาก็หักเอานะคะ พี่น้อง แต่ว่าแกงแซ่บได้แบบนี้แกงแซ่บได้พี่น้องจ้า นอแบบนี้คือเป็นหน่อไม้ใกล้สิเบิดแล้วนะคะ แกงแซ่บที่สุดเลยค่ะ พี่น้องจ้า กะวนไปอยู่ในป่าคือเก่าคือเดิมเนี่ยแหละพายกระตานะคะ หาเอื้อยเพิ่นกับถือเสียมนะคะ เจฟ้าก็ถือกล้องแล้วก็ถือกระตานะคะ พี่น้องจ้ากะบรรยายไปพร้อมแบบนี้แหละเนาะค่ะเนาะนะคะกะม่วนค่ะ พี่น้องมาหาหน่อไม้ชีวิตบ้านๆนะคะ อยู่แบบบ้านๆอยู่แบบธรรมชาติจริง ๆ นะคะ พี่น้องจ้า นี่ค่ะได้หน่อแบบนี้แหละจ้ะพี่น้องจ้าเอื้อยเพิ่นหาไว้แล้ว <laughs> แต่ช่วงนั้นสีผมนะ <laughs> เออหัวสะก่อนนะคะหัวควันสีผมเจ้าของก่อนนะคะ เป็นปีกแมงขับนะคะพี่น้องจ้าชอบทำอะไรที่แปลกๆชอบทำอะไรที่แบบว่าคือช่วงนั้นแบบว่าเจฟ้าบ่ค่อยได้ไปใส่นะคะ ก็เลยอยู่บ้านๆเซ็งๆเครียดๆช่วงนั้นช่วงโควิดนำนะคะพี่น้องจ้าก็อยู่แต่บ้านงานก็บ่ค่อยมีนะคะ ช่วงนั้นนะคะ ตกงานค่ะ กิจการก็ <laughs> นะคะเนาะได้ปิดไปนะคะ ก็เลยไม่มีงานก็เลยไม่ได้ทำงานนะไปหาเลาะหาหน่อไม้นะคะ พี่น้องเอาวิถีชีวิตบ้านๆเลยนะคะ พี่น้องจ้าไปหาหน่อไม้ค่ะ พี่น้องค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละเนาะค่ะเนาะพี่น้องนะคะก็จะประมาณนี้แหละนะคะค่ะวนไปอยู่ในป่านี่แหละพี่น้องนะคะวนไปแต่ว่ายุงหักหลายหลายได้อพี่น้องเอ๋ยก็ระมัดระวังเด้อค่ะเด้อผู้ใดที่เข้าป่านะคะใส่อีโมงดีๆใส่ปิดไว้นะคะหน้าตาอย่าให้มันมีอ่า ฮอยยุงกัดก็แล้วกันนะคะ เห็นว่าคะฝนตกนะคะเนาะก็จะเปียกๆแน่นะคะบรรยากาศนะคะก็ย่างวนไปก็ตามนี้แหละค่ะ ค่ะพี่น้องจ้าชีวิตบ้านๆนะคะเนาะกะเลาะวนไปวนมาแบบนี้แหละจ้าพี่น้องเห็นบ่แหนงหน่อไม้เจฟ้าจ้า ฝนตกรินแยะๆเนาะจักสิเฮ็ดหยังนะคะอยู่ในบ้านนะคะเนาะก็เลยว่าอ่ะไปหานะคะไปหาเบิ่งก็น่าไปหาแหนงหน่อไม้นะคะเพื่อว่าเพื่อว่าพออ่าพอได้กินแบบนี้นะคะเนาะเจฟ้าก็เลยไปนะคะพี่น้องจ้าไปกับพี่สาวนะก็ได้ออกมาดังใจได้พี่น้องนะคะก็ได้สมใจเนาะคะเนาะหน่อแบบนี้แกงแซ่บได้พี่น้อง หน่อแบบนี้แกงแซ่บได้พี่น้องจ้านะคะแกงแซ่บมากเลยแต่ว่าคือลำบากหนึ่งก็คือในการที่เข้าไปนี่คือฝนตกรินแบบนี้นะคะ <laughs> ถ่ายไปพร้อมกันนะคะเนาะกล้องกับตีลังกาไปนำนะพี่น้องอ่ะนะวนไปนะคะคลิปเก่ามาเล่าใหม่เนาะพี่น้องเนาะคือมือหนึ่งก็ถือไม้เซลฟี่มือหนึ่งก็นะคะอ่าหักหน่อไม้นะคะพี่น้องจ้า ก็อยากให้พี่น้องป้องฝ่ายเฮาได้เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทั้งหลายได้เห็นหน้าเจฟ้าพร้อมเรื่องของเรื่องนะคะก็เลยนะคะให้เบิ่งหน้าพร้อมก็เลยบ่ได้ถ่ายกล้องหลังแบบนี้จะประมาณนี้ละค่ะพี่น้อง <laughs> บอกตามตรงเลยเนาะค่ะเนาะนะคะเพราะว่าในช่วงที่ทำคลิปนะคะใครๆก็อยากจะนะคะอ่ามีโมเมนต์ที่แบบว่าให้เห็นหน้าตัวเองแบบนี้ แต่คนคนอื่นบ่รู้นะคะแต่ของเจฟ้าคือคันบ่ได้ตั้งกล้องนะคะมันเว้าอื้ออะอะเว้าบ่ค่อยจะชัดเจนปานใดบ่คือเฮาตั้งกล้องมาแล้วก็คือเว้าไปยิ้มไปนะคะก็คือจะเป็นการที่เพลิดเพลินอีกแบบนึงนะคะอันนี้ก็คือกันกับมาหาหน่อไม้ก็อยากให้เห็นอยากให้พี่น้องนี่เห็นว่าเจฟ้านี่หาหน่อไม้หักหน่อไม้เป็นอยู่บ่หรือว่าจังใดแบบนี้นะคะก็เลยวนไปกับชีวิตบ้านๆของเจฟ้านะคะเนาะพี่น้องเนาะ ก็หาหน่อไม้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องจ๋าก็ย่างลอดหัวออกมาคือเก่าและล่ะแต่บ่ได้ถ่ายตอนลอดหัว <laughs> มาแต่ลอดหัวนะคะถ่ายไปพร้อมนะคะโอ้ยมันน้ำมักจับสิกอเสือนะคะเสือกะนะคะเนาะใส่เสื้อแบบว่ามันแบบว่าเย็นๆนะคะก็เลยใส่เสื้อหนาๆไปนำนะคะมื้อนั้นพอเจฟ้าเป็นคนที่แพ้ความเย็นนะคะก็ย่างออกมาตามนะคะสวนยางของพี่สาวนะคะแต่ก่อนตรงที่สวนยางที่เจฟ้ายืนอยู่ตรงนี้นะคะจะเป็นนะคะมีก่อหน่อไม้ไร่เป็นป่าหน่อไม้ไร่เลยแต่ว่าคุณลุงเราเอามาดัดแปลงมาเฮ็ดเป็นสวนยางนะคะเอามาเฮ็ดเป็นสวนยางทำสวนยางเพื่อว่าจะให้กับเอือเพื่อเอื้อยนี่นะคะกับพี่สาวนี่นะคะมีงานนะคะเป็นคนเจ้าของนะคะอยู่บ้านเลี้ยงเพิ่นแบบนี้เนาะค่ะเนาะเมื่อได้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานนะคะก็พอได้กรีดยงกรีดยางแบบนี้นะคะพี่น้องจ๋า ก็เฮ็ดไปตามประสานี่ล่ะค่ะพี่น้องนะคะยามหาหน่อไม้เจ๊ฟ้าก็อยากมีเมมอนเอ้ยเมมอน <laughs> โมเมนต์นะคะโมเมนต์ที่แบบว่าอ่า อ่าแบบ แบบเป็นธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติจริงๆ คือเห็นได้หลายช่องเพิ่นเฮ็ดนี่เจ๊ฟ้าก็อยากนะคะ ใจนี่อยากจะมีแบบนั้น แต่ว่าพื้นที่ที่เฮาอยู่นี่มันบ่มีนะคะ ก็ได้แต่นั่งเบิ่งได้นะได้แต่นั่งชมแบบนี้เนาะค่ะเนาะนะคะ ก็ได้พอเกือบเต็มกระตาพอกินได้พี่น้องนะคะ เจ๊ฟ้าสิมาต้มนะคะ ต้มแล้วก็จ้ำแจ่วนะคะ แซ่บบัดทีนี้พี่น้องบีบบักนาวใส่ตำบักพริกดิบใส่กระเทียมใส่ตอนปลาแดกไปพร้อมโอ้โหเว้าแล้วนะคะแซ่บนะคะ เกินคำที่จะบรรยายออกมานะคะ อยู่บ้านเฮานะคะนะคะ อยู่อีสานบ้านเฮานี่นะคะก็บ่อึดอยากอึดกินนะคะ พี่น้องจ๋ามีกระตาโทรศัพท์พร้อมกระตาเบ็ดสำรองนะคะ ไปไสเจ๊ฟ้าก็จะถือกระตาไปนำนะคะ คู่ขวัญคู่ฮิตนะคะ ก็คือเป็นพี่สาวที่ไปด้วยกันนะคะ ไปมากันตลอด อันนี้คือสวนยางเพิ่นนะคะเนาะ แต่ว่าตรงสวนยางตรงนี้ยังบ่มีเห็ดออกนะคะ พี่น้อง ยังไม่เคยเจอโมเมนต์ที่แบบว่ามีเห็ดอยากจะเจอนะ อยากจะเก็บจริงๆนะคะ แต่ว่ามันยังไม่มี ก็ต้องอดทนรอ สักวันหนึ่งเราต้องได้คลิปเห็ดแบบนี้ <laughs> คิดว่านี่ข้างร้านเจฟ้ายืนอยู่ก็จะเป็นกอหน่อไม้นะคะ ลุงเพิ่นก็เอาไว้อยู่ประมาณสองกอ พอสองกอสามกอพอได้กินได้พี่น้องจ๋านะคะ แต่ว่าเอื้อยแล้วหาไปแล้วมื้อก่อนนะคะ ก็เลยได้ลอดทั่วไปหาอยู่สวนผู้อื่นนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเขาที่เขามาติดตามเจฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวม่วนเจฟ้าก็เอาคลิปเก่าๆมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้เบิ่งกันนะคะ ขอบคุณค่ะ